ช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ตู้นี้จะเป็นตู้นำร่องก่อนนะครับ แล้วก็ เท่าที่เราทดสอบแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ดี เวลาประชาชนเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนอะไรนะฮะไม่ว่าจะถูกลักวิ่งชิงปล้น หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็สามารถมากดปุ่มนี้นะฮะ พอกดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะยิงสัญญาณไปที่สถานีตำรวจ ตรงนั้นก็จะมีตำรวจเนี่ยมองเห็นหน้าของผู้แจ้งผ่านกล้องตัวนี้ได้เลย ทางภาพและเสียงเนี่ยไปปรากฏที่สถานีตำรวจภูธรวิชิตได้เลย สามารถแจ้งได้เลยว่าถูก ถูกวิ่งราวทรัพย์ ถูกลักทรัพย์นะฮะแล้ว ทางศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยก็ส่งตำรวจเนี่ย มาระงับเหตุมาตรวจสอบเหตุให้ในทันทีทันใด ก็ใช้ระยะเวลาไม่น่าเกิน ห้าถึงสิบ นาที ก็มาถึงที่เกิดเหตุ นี่เป็นตู้นำร่องนะครับ คิดว่าคงจะเกิดประโยชน์ ก็ฝากทางร้านทองด้วยนะครับ ถ้า พบเห็นประชาชนที่เขาอาจเป็นผู้เสียหายอะไรเงี้ย ก็ แนะนำเขาสามารถมากดตู้หรือว่าเป็นผู้ช่วยให้เขา ก็
กรณีมีเหตุฉุกเฉินต้องการความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กดปุ๊บ
บางทีบางทีเราโทรกันอยู่เงี้ยไม่ทันท่วงทีนี่เดี๋ยวต่อไปนะถ้าตรงนี้ดีนะ ตรงนี้ เราจะขยายจุดไปเรื่อยๆที่แรกเลยตรงเนี้ยก็ขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาติดตั้ง
อันนี้คือที่แรกเลยใช่ไหม
เพราะว่าเราก็ ที่อื่นๆนะที่ที่เมืองใหญ่ๆอ่ะเช่นที่นครศรีธรรมราชที่เป็นตู้ SOS ใหญ่เลย ที่มีมาตรฐานแต่ทีเนี้ยเราก็อาจจะจำกัดงบประมาณเราพยายามจะใช้แบบเนี้ยแต่มีคุณภาพเหมือนกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ